สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Dream service mdf ครับ ทั้งทางเพจทาง YouTube มาเบิ่งเสือทีมปันนา ตอนเช้ามาไถให้มาไถถาแล้ว พอดีไปโรงเรียนมา ไปเอาของอุปกรณ์การเรียนกลับมาเลิกเที่ยง มาให้ปั่นต่อปั่นถ่าไปพักกินข้าวเนาะ หิวข้าวพักกินข้าวให้เพิ่นมาปั่นถ่านาทั้งเบิดก็มีสี่สี่แปลงครับ แปลงใหญ่แปลงหนึ่งแปลงน้อยสามแปลงครับ อันนี้เป็นแปลงใหญ่กว่าหมู่ไถรอบสองมื้อเช้าอะก่อนขี้ไถแบบเนียนๆเลยครับ เสมอกันเปี้ยก่อนขี้ไถ งามแบบนี้จังไดก็งาม ถ้าไถงามแบบนี้นะเฮาปั่นเนี่ยงานมันจะออกมาดูดีเลย อันนี้ขนาดรอบแรกเด้นี่ ขนาดรอบแรกยังเนียนส่ำนี้เนาะยังงามส่ำนี้เฮ้ยรอบสองสิส่ำใดอันนี้ปั่นรอบแรกถ้าเข้าเจ้าครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเข้ามาพ่นเพิ่นเตรียมเครื่องไว้ท่าตั้งแต่มื้อวานแหละที่แรกว่าสิมาไถมื้อวานมื้อวานบ่ว่างครับมื้อวานไปซื้อของ มามื้อนี้ช่วงเช้าก็มาไถ ตามจริงถ้าไถแล้วมื้อวานนะมื้อนี้ปั่นแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้วป่านนี้ปั่นวานปั่นเนี่ยสองรอบครับ มันช้าญ้อนไถล่ะไถแบบเชิบๆครับไปนิ่มๆเกียร์หนึ่งรอบพันห้าพันหกพันเจ็ดบ่เกินนี้พันห้าพันหกพันเจ็ดนะบ่เกินพันเจ็ดครับ แต่ว่าขี่ช้าสุดก็บ่เกินพันห้ามาไถรอบแรกโอ้ยดินมันอยากแข็งฟางก็หลายพร้อมพอมารอบสองนี่ไคอยู่นี่ก่อนขี้ไถงามเปียเลยเสมอกันเปียเพราะว่าดินมันอ่อนฝนตกมาใส่ฟางมันก็แบบมันถึกน้ำเนาะฟางถึกน้ำมันก็อ่อนมันก็ย่อยไป มันบ่คือรอบแรกเด้รอบแรกฟางบักหนาหนึ่งเนาะผานไถโตนฟางห้วยมันบ่เข้าแล้วเนาะส่วนมากอะถ้าแข็งพร้อมขี้ดิน มารอบนี้ไคแน่ไถโอ้ยเนียนกริบเลยบัดนี้จั่งซี้นะแม่จั่งแม่นใช้เวลาจักหน่อยเด้ไร่นี่ห้วยบ่แม่นหลายไร่อยู่บ่ไร่นี่ไถมุมผมก็แบบไล่เก็บให้แล้วนะมื้อเช้านะอันนี้มุมแปลงนี้ก็ไล่เก็บให้เรียบร้อยแล้ว พวกมุมเนี่ยถ้ามันแบบถ้ามันต่ำเนาะมุมแจนี่มันต่ำผมก็ดันให้เรียบร้อยแล้วนี่เบิ่งก็บ่ขี้ร้ายจนเกินไปอ่ะเพื่อนๆ ปั่นคือได้การเลย เวลาเฮาไถเนี่ยผม อันเนี้ยผมไถดึงเอาเด้อเนี่ย ผมจะไถ ไถจากฝั่งนี้ครับไถมาแล้วก็ถอยกลับไถมาถอยกลับหลังจากนี้ฝั่งนี้ผมจะไถสาดออกครับผมบ่ได้ไถสาดเขานะ ตามปกติเนี่ยมันต้องไถสาดเข้ามานะแต่อันนี้ผมแก้ครับแก้พื้นที่พื้นที่ฝั่งนี้มันต่ำครับผมก็เลยสาดออกไปฝั่งอันคันไถนานะครับ อ่าไถคือจังเขาไถจากนอกเขาในอ่ะเพื่อนๆ ไถสาดออกเก็บหัวงานสามรอบ เพราะว่ามันจะสาดไป ใส่ ขอบคันแท้พอดีเพราะว่าขอบคันแท้มันเป็นหลุม ใช้เวลา โดนเติมแต่ว่าปั่นมันจะเร็วกว่าไถอยู่ ปั่นเฮาแล่นเร็วได้เลยนี่ก้อนขี้ไถงามๆนั่นนี่ แล่นจั่งใดก็งามคือเก่านี่ คันเฮาไถขี้ลายนี่แล่นเร็วบ่ได้เด้มันสิแบบ มันสิเป็นคลื่นนะคลื่นแล้วมันบ่บ่งามอ่ะ แต่ก้อนขี้ไถงามแบบนี้โอ้ยแล่นเข้าไปเถอะ เหลียวเบิ่ง มัน จั่งใดล่ะเบิ่งง่ายในตาเนี่ยพี่น้อง ใส่เกียร์สองให้ครับปั่น ถ้าใส่เกียร์หนึ่งมันช้าโพดนะเกียร์หนึ่งก้อนขี้ไถไอ้ก้อนปั่นเนี่ย ขี้ดินมันจะละเอียดกว่านี้นะ แต่ว่าเกียร์สองก็ถือว่าดีอยู่ ดินมันบ่นี่นะ ดินมันบ่ได้แข็งปานนั้นครับมันก็แตกให้อยู่ แล้วก็ ก้อนขี้ไถมันเสมอนำมันแล่นเร็วก็ได้ครับแล่นเร็วก็ง่าย แล่นสบายเลย จวดขนาด <laughs> ฝั่งนั้นก็ ปั่นครับ เห็นปั่นตั้งแต่เช้าเด้นะ ผมไถสามไร่นี่แล้วเนี่ย ปั่นยังบ่ทันแล้วอยู่ ปั่นรอบแรกอะเนาะ อันนี้ก็น่าจะปั่นรอบสองนะ มันแปลงใหญ่แล้วเนาะปีปีที่แล้วผมก็เฮ็ดไร่นั่นแล้วนะ แปลงนั่นละแปลงมองกันยันมาไถไอ้ปั่นนะแหม แต่ว่าปีนี้ เพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาพี่น้องเพิ่นมาไถให้นะครับ ไปเรื่อยๆ นิ่มๆ เอ้ย ได้การ ย่างเบิ่ง ร่องกลาง ร่องกลางผมไถอยู่แจนี่นะ ที่แรกผมไถรอบแรกอะ ไถแบบ เอ่อ จากข้างนอกเข้าข้างใน มันก็จะมีร่องกลาง <coughs> เอ้ย คันคอพี่น้องเอ้ย มีร่องกลาง มื้อเช้าก็มาไถจากข้างในออกข้างนอกครับ เนียนกริบ ถ้าเหลียวเบิ่งเนี่ย แบบ เอ้ย สิว่าย่องเจ้าของอีกแล้วเนาะ การเก็บร่องกลางนะครับ ไถให้บ่ให้มันเป็นนูนครับ รอบแรกเฮาไถแบบจวดเลยครับพี่น้อง เฮาเปิดร่องแรกเนี่ย ไถแบบ ถ้าใส่เกียร์หนึ่งอะ ผมแล่นอยู่รอบ สองพัน น่ะ ฮอดสอง สองพันสอง พุ้นละไป ขากลับเนี่ย ผมจะแล่นรอบประมาณ พันสอง พันสาม เต็มที่บ่เกิน พันห้า ครับ มันจะเฮ็ดให้หม่องกลาง หัวงานแรกที่เฮาเปิดไปเนี่ย มันบ่นูน มันบ่สูงกลาง ถ้าเฮาแล่นเร็วทั้งไปทั้งกลับ มันนูนครับ บ่งาม เอาผมเข้าฮ่มก่อน แดดมันฮ้อนคักเด้อเดี๋ยวนี้ เออ เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Dream service mdf ทั้งทางเพจกับทาง YouTube ให้แหน่เด้อ